กบิลยักขราชได้ยินวาจาอ่อนหวานเช่นนั้น ก็ยิ่งแปลกพระทัย ทรงคิดว่า หนุ่มน้อยนี้เป็นใครหนอ ถูกเรายิงล้มลงแล้วยังไม่โกรธเคือง กลับใช้ถ้อยคำอันอ่อนหวาน แทนที่จะด่าว่าด้วยความโกรธแค้น เราจะต้องแสดงตัวให้เขาเห็น คิดดังนั้นแล้ว พระราชาจึงออกจากที่ซุ่มไปประทับอยู่ข้างๆสุวรรณสาม พลางตรัสว่า เราชื่อกบิลยักขราช เป็นพระราชาแห่งเมืองพาราณสี เจ้าเป็นผู้ใดมาทำอะไรอยู่ในป่านี้ สุวรรณสามตอบไปตามความจริงว่า ข้าพเจ้าเป็นบุตรดาบสชื่อว่าสุวรรณสาม พระองค์ยิงข้าพเจ้าด้วยธนูพิษได้รับความเจ็บปวดสาหัส พระองค์ประสงค์อะไรที่จะยิงข้าพเจ้า พระราชาไม่กล้าตอบความจริง จึงแสร้งตรัสเท็จว่า เราตั้งใจจะยิงเนื้อเป็นอาหาร แต่พอเจ้ามา เนื้อก็เตลิดหนีไปหมด เราโกรธจึงยิงเจ้า สุวรรณสามแย้งว่า เหตุใดพระองค์จึงตรัสอย่างนั้น บรรดาสัตว์ทั้งหลายในป่านี้ ไม่เคยกลัวข้าพเจ้า ไม่เคยเตลิดหนีข้าพเจ้าเลย สัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนของข้าพเจ้า พระราชาทรงละอายพระทัยที่ตรัสความเท็จแก่สุวรรณสาม ผู้ถูกยิงโดยปราศจากความผิด จึงตรัสความจริงว่า เป็นความจริงตามที่เจ้าว่า สัตว์ทั้งหลายมิได้กลัวภัยจากเจ้าเลย เรายิงเจ้าเพราะความโง่เขลาของเราเอง เจ้าอยู่กับใครในป่านี้ ออกตักน้ำไปให้ใคร สุวรรณสามบ้วนโลหิตออกจากปาก ตอบพระราชาว่า ข้าพเจ้าอยู่กับพ่อแม่ซึ่งตาบอดทั้งสองคนอยู่ในศาลาในป่าแห่งนี้ ข้าพเจ้าทำหน้าที่ปรนนิบัติพ่อแม่ดูแลหาน้ำและอาหารสำหรับท่านทั้งสอง เมื่อข้าพเจ้าถูกยิงเช่นนี้ พ่อแม่ก็จะไม่มีใครดูแลปรนนิบัติอีกต่อไป อาหารที่ศาลายังพอสำหรับ6 วัน แต่ไม่มีน้ำ พ่อแม่ของข้าพเจ้าจะต้องอดน้ำและอาหาร เมื่อปราศจากข้าพเจ้า โอ้พระราชา ความทุกข์ความเจ็บปวดที่เกิดจากการถูกยิงด้วยธนูของท่านนั้น ยังไม่เท่าความทุกข์ความเจ็บปวดที่เป็นห่วงพ่อแม่ของข้าพเจ้าได้เลย